สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้ปิวพามากวาดหิมะค่ะ หิมะท่วมหน้าบ้านหน้าบันไดเฮือนปิวแล้วค่ะทุกคน อุณหภูมิตอนนี้ลบ 17 องศาแล้วจ้ะ หิมะท่วมอีกแล้ว หิมะท่วมอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวปิวพามากวาดหิมะหน้าบ้านค่ะทุกคน เห็นปะ <laughs> นี่ค่ะทุกคน หิมะท่วมต้นคริสต์มาสเปียว นี่หน้าบ้าน หน้าประตู ตาย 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 โอ้ โบหลุด โบหลุด โบ เดี๋ยว นี่ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวปิวจะไปติดโบ ค่ะ ปิวติดโบก่อน เอ้ย มือแข็ง มือเย็นแล้ว นี่ประมาณนี้ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ติดบ่อยู่ มือก็แข็งอะ ปากก็แข็งแล้วนะ นี่ ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวมากวาดหิมะตรงนี้ นี่ค่ะ มากวาดออก โทรศัพท์อยู่ได้บ่โดนนะคะ มันหนาว เดี๋ยวก็ดับ <laughs> ออกเข้าออกเข้าอยู่ข้างนอก ดู ไอ้อย่างนั้นโทรศัพท์มันดับง่าย มันหนาว ประมาณนี้ค่ะทุกคน ดีนะมันตกใหม่ มันนิ่ม หิมะนิ่ม มันเลยกวาดง่ายค่ะ ปิดประตูหน้าบ้าน นี่แหละค่ะ แม่บ้าน แม่บ้านคนอันนี้ คนเมืองหนาว คันหิมะตกก็ต้องลุกขึ้นมากวาดหิมะอยู่หน้าประตูเนาะ เริ่มหนาว น้ำมูกไหลแล้วทุกคน โอ้ ตาย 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 ให้เบิ่ง ตกมาใหม่นิ่มค่ะ ค่ะทุกคน เย้ เวลานิ่มดีวะ แต่ว่าหนาว หนาวคัก หนาวคัก ตาย ใส่ขี้ง่ายก็ ตรงนี้ หนาว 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 นี่มาใส่อันนี้ ใส่แนวกวาดอันนี้ หนักอยู่แล้วเนี่ย โอ้ย นี่ค่ะทุกคน ปิวซื้อเนี่ยใหม่ แนวเหยียบผ้าพรมมันนั่นหิมะค่ะ จะเป็นแข็งๆ แน่ แต่ถ้าเหยียบหิมะที่ใส่รองเท้ามาค่ะทุกคน เอาไว้ใส่หน้าประตู นี่ประมาณนี้ค่ะ หนาวคัก ลิ้นพันกันอยู่ตอนเนี้ย หนาวคักจ้า ปิวว่าจะเอาแนวมาติดใส่หน้าประตูนี่ มันติดบ่อยู่ค่ะ หนาว ต้องอากาศดีๆ ค่อยติดอยู่ แนวคริสต์มาสติดใส่หน้าประตู นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่กดเข้ามาเบิ่งวิดีโอปิว แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย